ทำไมคนฉลาดถึงแพ้ในตลาดหุ้น แต่บางคนเป็นมือใหม่ ดันกำไร ลองนึกภาพตลาดหุ้นมีคนเพียงหยิบมือที่กำไร ขนาดคนที่เทรดมาหลายปีในตลาดก็ยังขาดทุน ซึ่งเหตุผลจริงๆแล้ว การเทรดซื้อถูกขายแพงรายวันมันทำได้ยาก ยิ่งซื้อขายบ่อยก็ยิ่งขาดทุน เพราะไม่มีข้อมูลเพียงพอกับการอัปเดตเทรนด์โลกที่เปลี่ยนตลอดเวลา แต่สถาบันส่วนใหญ่มีข้อมูลเชิงลึกทำให้กองทุนมักทำผลตอบแทนได้สม่ำเสมอในระยะยาว และมือใหม่ได้เข้าใจจุดนี้ จึงลงทุนตามกองทุนดัชนี เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็นการซื้อแบบเหมาเข่งและถือไปนานๆทำให้กระจายความเสี่ยงและไม่ต้องเสียเวลาจดจ่อ เอาเวลาไปหาเงินมาลงทุนเพิ่มดีกว่า และแพลตฟอร์มที่มีฟีเจอร์ support นักลงทุนมือใหม่นั่นก็คือ Webull ที่มีคนลงทะเบียนใช้งาน ยี่สิบสี่ ล้านบัญชีทั่วโลก แถมยังมีสาขาอยู่ สิบสี่ ประเทศทั่วโลก และจุดสำคัญเลยคือมีข้อมูลแบบครบๆ สามารถใช้ Safe Tracker ลงทุนตามกองทุน และสถาบันการเงินได้เลย ไม่ว่าจะของปู่บัฟเฟตต์หรือของตระกูลลอตชัยหรือเจ๋งๆ อีกมากมาย และสามารถเลือก ดี ซี เอ ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม และมีออปชั่นช่วยเราลงทุนได้ทั้งในตลาดขาขึ้นและขาลง เพียงแค่มีเงินดอลลาร์คงเหลือในบัญชีซื้อขายยังไม่ต้องลงทุน ก็ได้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ชนะเงินเฟ้อเรียบร้อย ที่ดีสำหรับมือใหม่อีกอย่างคือ มีบริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่หลับไม่นอน และเมื่อลงทุน ห้าหมื่น บาทขึ้นไป เพื่อรับสิทธิพิเศษดูบอลพรีเมียร์ลีกผ่าน Monomax ฟรี หนึ่ง ฤดูกาล รับสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า และใครอยากลองเริ่มต้นลงทุนหุ้น จิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย